วงบ้างว่า
เอาดิ
เป็นไงบ้างสองคนมาร่วมงานวันนี้
ครับผมก็ดีใจครับงานยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ สมกับเป็นการรอคอยที่ภาค7ที่แบบว่าเราก็รอดูมานานแล้วก็ติดตามตั้งแต่ภาคแรกครับก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติมากครับ
ครับรู้สึกว่าอลังการมากครับขนาดแบบพี่หมากเขาเข้ามาเองแบบมีแบบขับมอเตอร์ไซค์มาผมว่าเท่มากนะครับ
ใช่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 
ปกติเราสองคนชอบดูหนังแอคชั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ชอบครับจริงๆผมชอบอยู่แล้วจริงๆ Mission Impossible นี่ผมก็ติดตามดูมาตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วก็ดูมาตลอดยันภาค7ก็รู้สึกว่าทุกภาคเขาก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดแล้วมันก็สนุกขึ้นเรื่อยๆฉากบู๊ฉากอะไรเขาก็แบบ อลังการมากอะไรเงี้ยครับ
นี่เรียกว่าเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้แบบเลยใช่ป่ะ
ก็เรียกว่าประมาณหนึ่งเลยใช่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 ด้วยความที่แบบว่ามันอย่างที่บอกมันเซอร์ไพรส์ตลอดมันสนุกขึ้นเรื่อยๆเราก็ติดตามมาตลอด
เพราะดูทุกภาคเลยนะ คือจริงๆเมื่อกี้ดูแบบไอตัว trailer นี่ก็อึ้งนะ
อ่าอึ้ง
มันแบบภาพมันแบบดูแบบสุดๆแบบดูแบบยิ่งใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริง
ผมก็มีดูมาบ้างครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูเยอะมาก
ๆคุณทันภาคแรกหรือเปล่า
มันคือเมื่อไหร่หรอ
อุ้ยแรงอยู่นานเลย
คุณน่าจะทันทุกภาคเนาะ
ผมบูลลี่ผมบูลลี่ อะไรนะ
คุณน่าจะทันทุกภาคเนาะ
เอาผมทันทุกภาคผมทันทุกภาค
อุ้ย ทำไมน้องพูดอย่างนั้นกับพี่ล่ะ
ผมทันทุกภาคผมทันทุกภาค
มาพูดแต่ว่าเดี๋ยวเราสองคนก็จะมีรอบพิเศษที่ดูกับแฟนๆด้วยเป็นไงตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับก็ดีใจครับถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่ได้มาดูด้วยกัน
ตื่นเต้นนะครับ ใช
ใช่ไหม
่
ครับก็วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่16กรกฎาคมครับรอบ 3 โมง
วันที่16 กรกฎาคม ใช่ใช่
เปิดจองบัตรเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
เปิดจองบัตรพรุ่งนี้แล้วนะครับ 11โมงตรงซื้อได้ที่แอปพลิเคชันของทางเมเจอร์
พรุ่งนี้ ครับผม
ครับผม
คิดว่าเขาอยากมาดูหนังหรือเขาอยากมาดูเราสองคน
เขาอยากมาดูหนังอยู่แล้วครับ
<laughs>
หรือว่าเขาอยากมาดูเราสองคนสวีทกัน
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งกันไปครับดูทั้งสองอย่างก็ดู
ดูทั้งสองอย่างใช่
พูดเลยนะซีรีส์ตอนนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วแล้วก็กำลังจะมีแบบว่าดูกับแฟนๆอย่างนี้เหมือนกันนะซีรีส์เรา
ครับ ครับก
ไหนอัปเดตหน่อยสิ
็ ครับก็พรุ่งนี้ก็ EP 12 แล้วก็เป็น EP สุดท้ายแล้วก็ ต้องไปลุ้นกันครับว่าจริงๆแล้วเจ๋งกับพัดจะจบยังไงแล้วก็จะมีหักมุมหรือไม่หักมุมจะ happy ending หรือเปล่าก็ไม่อยากจะ spoil แต่ก็ดีใจครับที่ถึงตอนนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมีคน support ก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามครับผม
ครับผมก็อยากจะขอบคุณที่ support มาตลอดแล้วก็ยังมีดูในโรงนะครับวันที่23
อ่า ใช่
ก็อยากเอ้ยอ๋อบัตรโซเอาไปแล้วไม่ใช่อยากให้มาเจอกันคือมีโซเอาไปแล้ว
โซเอาไปแล้ว
ครับผม
จะไปขิงเขาทำไมว่าโซเอาไปแล้ว
ไม่มันไม่ขิงได้อยู่แล้วเรียกได้
ไม่ได้ขิงผมแค่บอกแบบบอกไง
เอาไม่ได้ขิงโอเคโอเค
เรียกได้ว่าตั้งแต่ EP 1มาจนถึงตอนนี้ก็คือ กระแสดีต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เปิดมา EP แรกก็ติดเทรนด์มีกระแสมาตลอด วง2-3 เดือนนี้คิดว่าแบบเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหม
เออ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
ก็
ไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
เออ
ก็ ก็ไม่นะครับ
คิดว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไหมแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมารอ
ก็อาจจะเปลี่ยนตรงที่มีแฟนคลับเยอะขึ้น
อ๋อ
เออ
ครับส่วนแบบนิสัยในตอนนี้จริงๆก็รู้สึกว่ายังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม คุณอะ
ผมว่าเบนมันดูหล่อขึ้นนะ
โอ๊ย อะไรมันชมกันอย่างนี้
<laughs> ดูเท่ขึ้นไหมดูเท่ขึ้น
เออเขาชมเขินไหมพี่เขาชมเขิน
นะ
ก็มีบ้างครับ
อ่าก็ <laughs> ก็ดีใจครับที่จริงๆแล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นมีคนแบบมารอเจอมาอะไรอย่างงี้ก็จริงๆก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
ก็จริงก็จริง
แต่ว่าพวกคุณก็ออกงานหลายงานแล้วนะก็มีแบบแฟนๆมารออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับ ครับก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอจริงๆครับ
ใช่ครับนี่ผมก็ยืนสั่นอยู่เหมือนกันเนี่ยไมค์หลายตัวมากเลยกล้องอยู่ตั้งหลายตัว
<laughs>
เอ้ยไม่ต้องเขินแล้วถึงจุดนี้เราต้องไม่เขินแล้ว
นะครับ
ระดับคุณอยู่แล้วไม่มันไม่มีอะไรให้เขินแล้วล่ะ
นะครับไม่เขินครับ
อ่ะถามหน่อยตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 11มีฉากไหนที่รู้สึกว่าประทับใจไหมสำหรับซีรีส์เรา
คุณน่าจะมีคุณบอกก่อนเลย
เออผมชอบฉากเฉาก๊วยครับเพราะว่าถือว่าแบบเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของคู่นี้ที่เขาทำเฉาก๊วยตกใส่รองเท้าของคุณเจ๋ง ก็ชอบฉากนั้นครับมัน iconic อะไรเงี้ย
อืม
ฉากนั้นแบบกี่ take หรือว่า take เดียวผ่าน
จริง
ประมาณก็ไม่ได้หลาย take มากนะครับประมาณ2-3
ไม่หลายเทค
take ใช่ครับคนนี้เขาเล่นดีเขาทำตกแล้วมันแบบโป๊ะแล้วมันก็
สองสามเทค
เอ้ย
ไหลโดน
แบบเล็งแบบ
ทำไมพี่แมนชมน้องตลอดเลย
ใช่ครับน้องก็เฟี้ยวครับ
<laughs> แต่ผมได้ความเพียงมาจากคุณนะ
อ๋อโอเคครับ
คุณแบบเป็น
ผัดกันอวยแบบนี้แหละครับ
อืมแล้วแม่ล่ะคะชอบฉากไหนที่สุด
จริงๆก็ชอบหลายฉากแต่จริงๆผมก็ชอบฉากเฉาก๊วยเหมือนกันนะครับ
แล้วคุณก๊อฟผมมะเนี่ย
อันนั้นผมชอบฉากอื่นก็ได้
เอาคุณไม่คิดว่าเขาใจตรงกันบ้างหรอ
อ๋อใจตรงกันใจตรงกันใจตรงกัน
<laughs> ชอบไม่ได้เหรอ
อ๋อชอบได้ชอบได้
หมายถึงว่าอะไรชอบฉากสองคนหรือว่าชอบเขา
ชอบฉากครับ
โอเคอ่ะทำไมเราถึงประทับใจฉากนั้นคะ
ก็รู้สึกคล้ายๆกันครับเพราะว่ามันเป็นแบบ ฉากแบบจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของแบบคนสองคนแบบที่แบบไม่รู้จักกันเลย คือเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันไม่เกิดขึ้นแบบในตอนนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่มีทางแบบวนมาเจอกันแล้วก็ได้มั้ง
เนื้อเรื่องมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าเขาไม่ได้ทำเฉาก๊วยตกใส่เท้าคุณเจ๋งอะไรเงี้ยมันก็อาจจะความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ มันอาจจะไม่ใช่เจ๋งพัดแต่มันอาจจะเป็น
อาจจะเป็นอะไรใช่ครับ
ใครก็ไม่รู้
อ่ะแต่เราก็พลาดไม่ได้นะสำหรับฉากแบบว่า love scene อะไรอย่างเงี้ยของคู่คุณก็แซ่บอยู่
<laughs> ครับ ครับ
ยังไงคะ เราถ่ายทำนานไหม
จริงๆก็ไม่นานมากนะครับด้วยความที่เวลามันก็มีจำกัด
ใช่ครับก็พยายามอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับในแต่ละเทค
ใช่
เรามีอุปสรรคอะไรไหมในฉากแบบ love scene อะไรอย่างเงี้ย
อืม น่าจะ
ไม่มีครับเพราะว่าพวกผมโปรครับ
<laughs> ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
<laughs>
อ่ะแต่เหมือนน้องมีนิดนึงหรือเปล่า
ก็อาจจะด้วยความที่มันแบบเรื่องเวลาครับ อย่างในฉากในรถนะครับในรถ ก็คือมันเป็นซีนสุดท้ายของวันแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะมันต้องแบบทำให้เสร็จแบบภายในแป๊บเดียวใช่เพราะมันจะปิดวันนั้นแล้วก็มันก็กระชั้นชิด แล้วมันก็เป็นแบบซีนแรก
ไอ ใช่ใช่ใช่ด้วยความที่ซีนในรถมันเป็นซีน love scene ซีนแรกอะไรเงี้ยเราก็
ที่ถ่ายเลยครับ
ตอนแรกๆมันก็มีความเกรงอะไรเงี้ยครับแต่พอเราผ่านซีนนั้นไปได้ซีนอื่นๆก็รู้สึกว่าก็ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่ใช่แต่ซีน
ก็ ชิล ก็ง่ายขึ้นครับ
love scene นั้นในรถอันนั้นเป็นซีนแรก ซึ่งเรากำลังแข่งกับเวลาเป็นซีนสุดท้ายของวันพอดีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เรียกว่าทำงานแข่งกับเวลามันก็เลยมีเรื่องเวลาเป็นอุปสรรค
ใช่
ใช่ก็ค่อนข้างกดดันว่าเฮ้ยจะทันเวลาไหมแบบ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเจ๋งพัดนี่ก็มีแบบความเด่นเรื่องการง้องอนกันอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ในชีวิตจริงใครขี้งอนกว่ากัน
เป็นครับ
ก็ <laughs> ผมไม่ต้องพูดแล้ว
เขางอนยังไงบ้างพี่แมนบอก
<laughs> งอนยังไงบ้าง ก็ ผมว่าเขาก็มีงอนงอนบ้างแหละมั้งผมไม่รู้เหมือนกันก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมติว่าผมชอบแซวอะไรเงี้ยก็บางทีก็ต้องระวังว่าผมแซวนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวน้องจะงอน
แล้วถ้างอนเราต้องงอยังไงอะค่ะ
ก็ <laughs> ก็ ไม่ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับก็ ชวนไปกินข้าวกองอะไรเงี้ยครับบอกผมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองอะไรเงี้ยไปน้องชาย
หมายถึงข้าวกล้องเราเลี้ยง
เดี๋ยว
มา
เองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องชายมากินข้าวกอง
คุณ คุณคุณเอาอะไรมาเลี้ยง
ข้าวกองนี่มันต้องเป็นงบพี่จัดไม่ใช่เห
มันไม่ใช่เข้ากอง
ใช่ครับแต่ผมถือว่าผมเลี้ยงใช่ผมก็พางั้น
รอ อ๋อ
ก็ได้ก็ได้
ใช่ใช่
เอางบกองถือว่าเป็นงบ
ก็ได้
ใช่เขาก็หายงอนตลอดบอกโหพี่แม่งรวย
เรา
หยิบมาให้หยิบมาให้
ว่ะใช่ ใช่
ก็เลยหายเลยครับ
คู่นี้นี่มันยังไงนะ
นี่พี่จัดงงแล้วนะงบพี่แต่ว่าเราเปย์น้องยังไงงงว่า
<laughs> ครับใช่ครับ
ไปเข้ากองครับ
ไปเข้ากองพร้อม
คุณเท่นะ
พร้อมของหวาน
เออ
ของหวานจากไหนซื้อเอง
ใช่ จากกองเหมือนกัน
อันถ้าอย่างนั้นคุณต้องรู้สิว่าเมนูเวลาจะเอาไปง้อเขาคือเมนูอะไร
ก็แล้วแต่เลยครับว่าวันนั้นป้า
มีอะไร
พี่เขาทำอะไร
เออเราเป็นคนเราประหยัดดีเหมือนกันนะ
ครับใช่ครับ
สายประหยัด
ผมสายเปย์ครับ
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วต้องพูดฝากหน่อย EP สุดท้ายแล้วก็แบบว่าแฟนๆที่มีตั๋วดูรอบพิเศษกับเราเราต้องกำไว้ให้แน่นแล้วนะ
ครับ
spoil หน่อยแล้วว่าวันนั้นน่ะคุณจะมีโชว์อะไรบ้างด้วย
ครับ ลุย
พี่เท่ผมรู้
ครับ <laughs> ก็ฝาก EP 12 ด้วยครับพรุ่งนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วก็มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไง แล้วก็เจ๋งพัดจะจบแบบ happy ending ไหมหรือว่าจะมีอะไรหักมุมอีกก็ต้องไปรอลุ้นกันพรุ่งนี้ก็ดูได้ทางช่องวัน 31 ครับก็แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมีดู EP
ดูกันในโรงครับ
12 ในโรงเป็นการส่งท้าย
วันที่ 23
วันที่ 23 ใช่ครับ
ครับก็จะมี benefit ตามที่ list ไว้ใน
ครับก็จะได้มาเจอพวกเราได้มาพบปะกับพวกเรา
ตรงไหม
เราก็จะมี benefit อะไรนิดๆหน่อยๆที่เราแบบว่าพบปะแฟนๆของพวกเรา ใช่
เป็นจะผิดตามรายละเอียด
<laughs> ตามรายละเอียดใช่
ติดตามได้ที่จัดอ้าวเลยใช่ไหม
ครับผม
อะไรอย่างนี้ถามก่อน พี่เขายังไม่ได้เลย อันนี้ถามก่อนเขาเด่นเรื่องการแบบว่า spoil มี spoil scene เนี่ยคุณจะมีโชว์ scene บนรถหรือเปล่า
โชว์ในโรงอะเหรอครับ
เออ
แบบเอารถเข้ามาแล้วก็ <laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะมีโชว์พิเศษจากเบนครับเขานักร้องเสียงทองคำคนนี้
จะมีหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ผมเดาเอาครับใช่ต้องไปลุ้นกันดีกว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
อ่า โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ